ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้เป็นอาหาร ที่เรียกได้ว่าแตกต่างจากที่เรารู้จักมาจากร้านที่ชื่อว่า Treasure Beef Shabu
ครับ
เขาเรียกกันว่าซุปไก่ตุ๋นกระเพาะหมูพริกไทย
อืม
นะฮะมันทำได้ยังไงและรูปร่างหน้าตาเป็นไงและน่าสนใจขนาดไหนอร่อยยังไง เจ้าของเขาจะมาบอกเอง ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณต้อมวงศาจากร้าน Treasure Beef Shabu ครับ ต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต่อสวัสดีครับ
คุณต้อมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณต้อมครับขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเรานะครับก่อนอื่นเลยนะครับร้าน
โอ้ยินดีอย่างมากฮะครับ
Treasure Beef Shabu อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตรงพระราม9ซอย8ฮะ
พระราม 9 ซอย 8 นะ
ใช่จริงพระราม 9ซอย8เนี่ยมันซอยไม่ยาวเข้าไปสุดซอยเนี่ยเจออะไรอยู่ขวามือฮะ
อ๋อเข้าไปสุดซอยแล้วเจอเลยขวามือนะครับร้านขายอะไรเป็นหลักครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆ product หลักของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อผมมาพูดว่าเนื้อก่อนเนื้อเราเนี่ยผมกำลังจะพูดว่ามีเกือบทุกส่วนของวัว
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของซีฟู้ด
ครับ
ตัว main หลักก็จะเป็น2ตัวนี้
สองตัวนี้เป็น
เป็นหลักเลยใช่ครับ
ก็คือในร้านก็ขายเป็นชาบูเป็นหลัก
เมนหลักเลย
ถูกต้องครับ
ครับ
อ๋อ
อาหารสไตล์ชาบูที่ว่าเป็นสไตล์ชาบูแบบไหนครับ
ของเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่า mix อะฮะ
mix
คือจริงๆจะมีทั้งกวางตุ้งมีทั้งเสฉวน
ครับ
สองตัวที่เป็นตัวหลักเราที่เป็นตัวนำเลยตอนนี้ครับ
เป็นตัวนำเลยเพราะฉะนั้นวิธีการทำงานหรือเราก็จะออกไปทางไม่เป็นกวางตุ้งก็เสฉวน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับสองอย่างนี้แล้วก็ยังมีอาหารทะเลด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของเนื้อที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ก็ไม่อายใคร
รับรองฮะการันตี
โอ้โหนี่หน้านั่นขึ้นมาเลยนะครับเลิศขึ้นมาเลยนะครับการันตีกลัวมากนะเรื่องอายใครเนี่ยอายไม่ได้นะฮะ
การันตี <laughs> การันตี ครับผม
อายไม่ได้นะครับ
เพราะไอตัวเนื้อเนี่ยความพิเศษของเราเนี่ยคือไม่ใช่เป็นเรื่องของ frozen ของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของความเป็นสด
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยเราขายหมดวันต่อวัน
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
ของเรานี่คือสไลด์เป็นสดๆคือเราจะไม่แช่เย็นไม่แช่แข็ง
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าพอมาเป็นชาบูแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะพอเป็นชาบูเป็นเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้พอมาเป็นซุปไก่ตุ๋นน่ะมันจะเป็นยังไงแต่นี่มันไม่ได้ไก่ตุ๋นธรรมดามันเป็นซุปไก่ตุ๋นกระเพาะหมูพริกไทยมาดูว่าเขาทำยังไงจาก Treasure Beef ชาบูครับ นี่คือร้านของเขานะครับไฟนี้ก็เห็นวัวลอยอยู่เลยนะฮะข้างหน้าเนี่ยฮะแล้วร้านใหญ่นะครับเพราะว่าลูกค้าเยอะนะครับลูกค้าเยอะร้านอาหารประเภทชาบูถ้าไม่ใหญ่จริงก็อยู่ลำบากนะครับเพราะว่าขายกันเนี่ยมันมีทั้งแบบชนิดที่เรียกว่าเป็น ตามสั่งก็มีแล้วก็ตามนั่นก็มี
ครับ
ครับเชิญครับเริ่มจากเอาไก่แก่
ไก่ แก่ครับ <coughs> ต้มน้ำซุปก่อนนะ
ครับ
คือน้ำซุปเนี่ยแล้วก็จะมีซี่โครงไก่
ครับ
นะครับสัก3โครงนะฮะจริงๆต้มน้ำให้เดือดด้วยนะฮะน้ำต้องเดือดก่อนค่อยใส่
ครับซี่โครง น้ำเดือดครับผม
ใช่ครับไอ้ตัวเป็นหนังหมูฮะ
ครับ แล้วใส่หนังหมูลงไปด้วย
ใช่ครับ
กับการต้มไก่แก่เนี่ยนะครับ
ถูกต้องครับซี่โครงก็มีฮะใส่ซี่โครงด้วย
ครับผม และยังมีซี่โครงหมูอีกครับมีหนังหมูมีซี่โครงหมู
ครับ แล้วก็มีตีนไก่
ตีนไก่ด้วยครับ
นี่ฮะเคี่ยวจริงๆตัวนี้ไฟสำคัญนะฮะไฟแรกเนี่ยสัก10 นาทีแรกต้องแรงหลังจากนั้นเนี่ยใช้เวลาตุ๋น3
ครับ
ชั่วโมงเนี่ยคือไฟต้องเบา
แล้วมันทำไมมันเป็นสีขาวได้ล่ะครับ
นี่ฮะคือตัวไอตัวหนังหมูได้ไอตัวตีนไก่ตัวเนี้ยมันขับไอตัวไขมันออกมา
อ๋อ ครับคราวนี้มาทำกระเพาะหมู
ครับให้มันข้น ครับ การล้างกระเพาะหมูก็ดีตัวนี้ก็สำคัญต้องใช้แป้งมันเนี่ยเข้ามาช่วย
ครับ
นะฮะในเรื่องของขจัดในเรื่องของเมือกต่างๆกลิ่นต่างๆนะครับตัวกระเพาะหมู
ครับ กระเพาะหมูนี่จริงๆถ้าล้างไม่เป็นมันจะขม
ในการล้าง โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ
ครับผม
ครับในตัวนี้สำคัญเนี่ยที่ตัดนี่
ฮะ
ตัวนี้ไอ้ตัวเขาเรียกว่ากำเนิดกลิ่นเลย
ครับน้ำย่อยมันนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็เหมือนหมูก็เหมือนเรากระเพาะก็ต้องมีดีนะครับดีก็มีน้ำย่อยอยู่ในนั้น
น้ำย่อยครับใช่ หลังจากนั้นก็คือ
ต้องตัดทิ้ง
ใช้เหล้าจีนมาช่วยด้วย
ครับ
ในการต้มรอบแรกก่อน
ครับ
นะครับ
ต้มกระเพาะหมูรอบแรกใส่น้ำแล้วก็ใส่เหล้าจีนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับหลังจากนั้นเนี่ยต้มเนี่ยก็มาน็อกด้วยน้ำเย็นก่อนอีกรอบหนึ่ง
ครับ
น็อกน้ำเย็นครับ หลังจากนั้นเนี่ยคือเราจะมีต้มอีกรอบสอง
ครับ
รอบสองนี้ก็จะมีพวกขิงเข้าไปด้วย
ใส่ขิงลงไปด้วย
ใช่ ใส่ขิงใส่ต้นหอมเข้าไป
ครับผม
นะครับตัวนี้ให้เพิ่มในเรื่องของการดับคาวไปอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ครับ เนี่ยต้มลงไป ใช้เวลาก็อยู่ประมาณสัก30 นาทีฮะ
ครับผม
ใช่ครับต้มไปเรื่อยๆไฟเรื่อยๆไปฮะ ก็จะมาเป็นตัวกระเพาะหมูที่ได้ที่แล้วครับผม
เรียบร้อยแล้ว ได้ที่แล้วก็หั่นชิ้นขนาดนี้
ครับพอดีคำพอดีคำ
ครับ พอดีคำ
ครับผม จากนั้นในตัวน้ำซุปที่เราต้มเรียบร้อยแล้วเนี่ยจากการเคี่ยวถูกต้องครับ
เมื่อสักครู่นี้ ฮะ
ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราก็มาใส่ตัวหม้อได้เลย
ครับ
นะฮะจริงตัวน้ำซุปเนี่ยมันผมว่ามันเชงอยู่แล้วในเรื่องของการเครื่องปรุงเนี่ยเจอแค่เกลือกับพริกไทยเนี่ยผมว่าโอเคแล้ว
ครับก็จะใส่เกลือใส่พริกไทยลงไปเพิ่มอีก
นะครับ ใช่ครับแล้วก็เก๋ากี้
ตามด้วยเก๋ากี้
ครับแล้วก็พุทราจีน
พุทราจีน
ครับ
ครับ มันจะทำให้น้ำเนี่ยซุปอันนี้มันเชง
เชงครับแล้วก็นวลนุ่ม
ครับแล้วก็ใส่
กระเพาะหมู
ที่เราล้างเอง
ใช่ครับและส่วนของเรื่องของไก่
เมื่อกี้อาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีไก่แก่ไก่ต้มนี่แหละครับใส่ลงไปด้วยนะครับ
ที่ต้ม ครับ นี่ฮะเต่ามาจะเป็นตัวนี้
เป็นอย่างนี้เลยนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการของซุปไก่ตุ๋นกระเพาะหมูพริกไทยครับ
ใช่ครับ
เวลาดูอย่างนี้เห็นอย่างนี้แล้วจะรู้เลยจริงๆนะครับว่ากระบวนในการทำเนี่ยจริงๆที่เข้ามาทำกระเพาะหมูให้ดูเนี่ยเมื่อสักครู่นี้จริงๆก็คือแสดงให้เห็นว่าร้านเขาทำเอง
ครับ
มีบางที่ที่เขาซื้อกระเพาะหมูที่ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมีถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่เราไม่ใช่เรานี่คือทำเอง
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลย
แสดงความเป็นเรามากกว่าฮะเพราะว่าใช่ครับเพราะว่าของเราเองเนี่ยคือทั้งตัวซุปเอยทั้งตัวอะไรต่างๆเอยเนี่ย
อ๋อเหรอ ครับ
เราเริ่มจากที่ว่าความพิถีพิถันในการทำตั้งแต่ต้นมาเลย ทั้งตัวซอสด้วยต่างๆด้วยครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใช้ตัวของซับต่างๆผมว่ามันไม่ได้ความเป็นเทเชอร์ ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วน้ำซุปเนี่ยมันจะขาดหนังหมูขาไก่ไม่ได้มันจะไม่อร่อยมันจะแตกต่างออกไปเลยของเขามีทั้งหนังหมูและขาไก่อย่างที่เห็นไอ้สีขาวๆที่เห็นเนี่ยมันอาจจะมาจากหลายๆอย่างด้วยกันเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไขมันงี้
ใช่ครับ
ไขมันใช่ไหม
ไหม
ไขมันฮะ
หนูถามพี่ต้อมอย่างได้ไหมฮะ
ครับเชิญเลยครับคุณโก้ถามว่า
เวลาเราต้มอะครับพี่ต้อมคือมันมีต้มรอบแรกก็คือต้มกับเหล้าจีน
ครับ
กับขิงแล้วก็ต้นหอมถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่
เราต้มพร้อมกันทีเดียวไม่ได้เหรอพี่
คือ step แรกเนี่ย step แรกเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรเวลาเราล้างไอ้ตัวแป้งมันมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราอยากให้ต้มล้างอีกรอบหนึ่งก่อน
เพราะรอบแรกใช้แป้งมันนะฮะรอบแรกใช้แป้งมันกับเหล้าจีนแล้วรอบสองถึงจะมาใช้ขิง
ก็คือในการล้างรอบแรกก่อน ใช่ครับคือมันจะต้องใช้2
ครับผม
step เพื่อให้มันดับกลิ่นให้มันจบเลย
ภาษาผมตรงๆเลยเอาไงก็ได้อย่าให้มันขมอ่ะ
อ๋อไม่ให้ตัวกระเพาะมันขม
ครับผม
โอ้โหไม่ไหวฮะเวลากินไม่ได้คือกินไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นคนที่ทำอะไร
ใช่ครับ
เอากินมา
ที่เกี่ยวกับเพาะหมูเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามต้มเลือดหมูอะไรก็ตามหรือใครก็ตามที่ทำแล้วมีกระเพาะหมูเขาต้องพิถีพิถันมากๆไม่งั้นจะทำไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้
เชิญเลยครับอาต๋อยครับ
รสชาติมันออกมาจะเป็นยังไงนี่นะครับ
เมนูนี้นะครับคุณผู้ชมกำลังได้รับชมนี่คือซุปไก่ตุ๋นกระเพาะหมูพริกไทยจากร้าน Treasure Beef ชาบู นะครับนี่น้ำซุปจะเป็นสีขาวๆนวลๆเลยนะครับ
เหนียวนวลนะ
แล้วมันจะหอมกลิ่นพริกไทยขึ้นมาเลยนะ
โอ้
หอมกลิ่นพริกไทยขึ้นมาเลยแล้วก็ตัวกระเพาะอะครับ เป็นไปตามที่พี่ต้อมบอกคือมันไม่มีกลิ่น มันไม่มีกลิ่นแล้วมันยังมันกรึบกรึบหนึบหนึบพอดีเลยอ่ะ
มันยังเด้งอยู่เลย
มันยังเด้งอยู่เลยอ่ะ
ไม่ใช่กระเพาะหมูสุกอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่แบบว่าเปื่อยอย่างเงี้ยไม่อร่อย
ไม่เปื่อยมันกรึบกรึบอ่ะมันหนึบเลยคุณผู้ชมอันนี้โอ้โห แล้วตัวน้ำดีจังเลยอ่ะตัวน้ำขาวๆเขาเนี่ย
แล้วคำที่สองผมจะลองกินไก่แก่ดูเขาอุตส่าห์ไปทำไง
อ๋อ
ได้อารมณ์
เป็นไง
เชิญครับ
โอเคไหมครับมันเหนียวไหมเหนียวไหม
ดีเลยครับ
โอ้
รสชาติก็นัวนะครับแต่ หนูก็เลยจะคิดว่า กลิ่นมันเหมือน
กลิ่นมันเหมือนแกงอะไรสักอันหนึ่งอ่ะ
กลิ่นมันคล้ายๆกับแต่หนูก็บอกไม่ถูกเลยนะกำลังหาอยู่
มันเหมือนเกาเหลาเครื่องในไหม
อร่อยครับคุณผู้ชมอร่อยอร่อย นะฮะถ้าใครชอบทาน เนื้อนะก็ไปร้านนี้ได้แล้วก็โดยเฉพาะต้มซุปอันนี้ถามพี่ต้อมหน่อยอันนี้อะไรครับพี่ต้อม
เป็นหมูทอดกวางโจวฮะ
หมูทอดกวางโจว
ใช่ครับคือเขาปกติแล้วเราจะโรยด้วยหม่าล่าแต่นี่เราแยกมาให้กลัวจะทานเผ็ดไม่ได้ครับ
อันนี้จุ่มได้ใช่ไหม
ใช่ครับจุ่มได้ครับ
พี่โก้โทษเมื่อกี้ที่พี่โก้กำลังนึกพี่โก้กำลังนึกคำว่าตือฮวนไหม
อ่ะใช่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 คล้ายๆกัน ฮะ
แต่มันคนละแตกต่างเลยครับ
แต่มันเกิดมันไม่ใช่อ่ะมันไปอีกทางแล้วมันอร่อยมาก
คือมันมหัศจรรย์เลยนะครับอันเนี้ย
ได้ฮะ
ผมถือว่ามันอร่อยแบบ
โอ้ มันอร่อยมากเลยนะมันมีแค่
น้ำซุปอร่อยคุณผู้ชม คือ เอาจิ้มนี่ยังครับ
ไม่เป็นไรครับ
นี่คือของร้าน Treasure Beef นะคุณผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังชิมเข้าไปถึงตัวเครื่องของทอดอันนี้อะไรนะพี่ต้อมโทษ
หมูทอดกวางโจวฮะ
หมูทอดกวางโจว
โหอร่อยมาก
ครับ เพราะงั้นเนี่ยคือก็เป็นเราใช้ในไอหมูเนี่ยต้องเป็นหมูสามชั้น นะครับแล้วก็ในการหมักจริงๆต้องทิ้งไว้สักหนึ่งคืนก่อนนะแล้วก็มาเรื่องของชุบแป้งใช่ครับ
โอ้แล้วค่อยมาทอด
โอ้
โอ้โห คุณจะพบ
ถ้าใครไปอยู่แถวไหนนะครับพี่ต้อม
RCA
ถ้าง่ายๆเลยพระราม
ไอ้พระรามเก้า
9 ซอย 8 ครับ
พระราม 9 ซอย 8นะครับ กับร้านเทรเชอร์บิฟบะชาบูนะครับผมจะบอกว่าบูชาเมื่อกี้ <laughs> เมนูนี้ครับ
เฮ้ย
ซุปไก่ตุ๋นกระเพาะหมูพริกไทยนะครับ
แจ๋ว
สดชื่นจัดจ้านนะครับ ถ้าบอกว่าอยากจะกินแบบรสชาติจีนๆต้องร้านนี้ครับผม รับไปเลยครับเมนูนี้ 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม
ยินดีด้วยพี่ต้อม
คือเวลาที่เราไม่ได้ไปกิน ในเมืองจีน
ครับ
แล้วเรากินอยู่ในเมืองไทยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วมีคนทำอะไรแบบนี้ตั้งใจอย่างนี้ให้เรากินเราจะรู้สึกดีมาก
ครับ
อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งจริงๆท่านลองทานดูท่านจะชอบ มันเป็นความอร่อยที่อร่อยจริงๆมันเป็นอร่อยที่แตกต่างและที่หมูเนี่ยไอหมูอะไรนะฮะ
สามชั้น
หมูทอดกวางโจวฮะ
หมูทอดกวางโจวเนี่ยท่านผู้ชมมันเข้ากันแบบ เข้ากันอย่างสุดๆเลยและถ้าท่านมีโอกาสไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณต้อมวงศาขอบคุณร้าน เทรเชอร์บีฟ ชาบูขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนี่มันของดีจริงๆนะท่านผู้ชม มันของดีจริงๆแล้วเจ้าของเป็นนิสัยอย่างเงี้ย มันน่าส่งเสริม น่าส่งเสริมเพราะว่าถ้าทำอะไรก็ตามขอให้มันทำจริงใช่ไหมต้อม
ใช่ครับ
ต้องจริง
ต้องสุดฮะต้องสุด
ต้องสุด
ต้องสุดครับ
ต้องสุดถ้ามันสุดแล้วมันได้จริงๆท่านผู้ชมลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้ไปกันที่
ศาลายา
ศาลายา
ปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยเป็นทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับ
โอ้โหมันเป็นความสุข
ไปกันหมู่คณะนะแล้วอยากได้ความแซ่บนะนี่ฮะเลี้ยงภูเขาไฟเขาแล้ว
มันใหญ่
หม้อไฟแห้งกระดูกสันหลังแพะครับ น้ำจิ้มนี่คือเป็นน้ำจิ้มที่แตกต่างมากครับ
กินเปล่าก็รสชาติอีกแบบหนึ่งอ่ะแต่ว่าจิ้มน้ำจิ้มก็ไปอีกแบบนึงคุณผู้ชม
แล้วจิ้ม
โอ้โหมีความสุขครับ
อร่อยฮะรสชาติดีซุกี้ปักชำนะฮะ
จะปักกิ่งนะไม่ปักชำ
ที่บ้านผมปักกิ่ง